สวัสดีครับ สมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิต สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในราศีเมษนะครับ ดวงชะตาชีวิตของท่าน ในช่วงเดือนกรกฎาคม 2563 จะเป็นเช่นไรผมก็จะมาให้ทัศนะแนวทางความคิด การดำเนินชีวิตประกอบอาชีพธุรกิจหน้าที่การงาน ในช่วงเดือนกรกฎาคม ดวงชะตาชีวิตของท่านจะเป็นเช่นไรนะครับ ดวงดาวที่โคจรสถิตอยู่ในช่วง เดือนกรกฎาคมแต่ละราศีนะครับ ว่าดวงชะตาชีวิตท่านที่เกิดในลัคนาจุติสถิตราศีเมษนะครับ ลัคนาที่อยู่ในราศีเมษนะครับ ท่านที่เกิดในราศีเมษ ต้องวางลัคนาให้ถูกนะครับ ท่านสมาชิกไม่ใช่ว่าท่านจะเกิดเดือนเมษายนจะเป็นคนราศีเมษทั้งหมดก็ไม่ใช่นะครับ ท่านต้องหา อาจารย์ผู้รู้วางลัคนาเกิดให้ หรือท่านไป หาข้อมูลในแอป Play Store โหลดขึ้นมาป้อนข้อมูล วิธีวางลัคนาเกิดท่านจะ ได้รู้แนวทางการดูโหราศาสตร์ในแบบที่ผมวิเคราะห์นะครับ ในโหราศาสตร์ก็มีหลายวิชาหลายแขนงด้วยกัน แต่ผมวิเคราะห์ในเรื่องโหราศาสตร์ตามตำราไทยนะครับ โหราศาสตร์ไทย เป็นการวิเคราะห์ตามดวงดาวโคจรที่เคลื่อนย้ายในแต่ละเดือนนะครับ ในทุกๆราศีครับ ช่วงเดือน กรกฎาคมครับ ท่านที่เกิดราศีเมษนะครับ ราศีเมษดาวที่เกาะกลุ่มลัคนาเกิดท่านอยู่ในช่วงเดือนเมษายนก็คือในช่วงเดือนกรกฎาคมก็คือราศี ดาวมฤตยูยังเกาะกลุ่มอยู่ครับลัคนาจุติสถิตในราศีเมษ มีดาวมฤตยูเกาะกลุ่มอยู่คือเลขศูนย์นี่ครับมฤตยู ราศีต่อไปคือราศี พฤษภมีดาวศุกร์ ดาวศุกร์คือเลข6และดาวพุธคือเลข4อยู่ในขุมทรัพย์นะครับ ราศีต่อไปก็คือดาว อาทิตย์และดาว ราหูคือเลข1เลข8ในราศีเมถุนนะครับ ราศีต่อไปคือกรกฎว่างเปล่าครับ ราศีสิงห์ว่างเปล่า ราศีกันว่างเปล่า ราศีตุลว่างเปล่า ราศีพิจิกมีดาวจันทร์เลข2ทับอยู่นะครับ แล้วก็ราศีธนูว่างเปล่า ราศีมังกรมีดาวพฤหัสและดาวเสาร์เกาะกลุ่มอยู่นะครับ ราศีกุมว่างเปล่า ราศีมีนมีดาวเกตและดาวอังคารเกาะกลุ่มอยู่นี่ทั้ง ในจักรราศีทั้ง 12 ราศีนะครับสำหรับท่านที่เกิดราศีเมษนะครับ ราศีเมษในช่วงเดือนกรกฎาคม ดาวเจ้าเรือนราศีเมษคือดาวอังคารครับดาวอังคารเป็นดาวเกษตร ดาวอังคารไปอยู่ในตำแหน่งราศีมีนนะครับราศีมีนคือดาวอังคารเลข3นี่ครับอยู่ในราศีมีน ฉะนั้นในช่วงนี้ในช่วงเดือนกรกฎาคมท่านสมาชิก ที่เกิดในราศีเมษก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพของท่านนะครับ เพราะดาวอังคารดาวเจ้าเรือนดาวตนุ หมายถึงตัวตนของท่านเป็นดาววินาศ ตกในเรือนวินาศนะครับคำว่าวินาศนี่คือความหายนะความเสื่อมความเสียความสลายสูญเสียสลาย หมายถึงว่าเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของตัวท่านเองนะครับสุขภาพพละพลังเรี่ยวแรงในร่างกายไม่สู้จะดีครับ คนที่ดาวอังคารเสียก็ต้องมีปัญหาครับมีปัญหา แม้แต่เรื่องแขนขาหักหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องกระดูกภายในร่างกายของท่านก็มีปัญหาครับ ภายในร่างกายมันเป็นกระดูกหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง ฟันของท่านอาจจะช่วงปัญหามันเกิดขึ้นนะครับด้านที่มี ฟันไม่ดีอาจจะมีปัญหาเรื่องกับฟันได้ กระทบกระทั่งนะฟันได้กระทบกระทั่งลักษณะแบบนี้ครับหรือว่า กระดูกแขนขาแตกหักต้องระวังนะครับเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะครับประกอบกันนะครับในส่วนนี้สำหรับท่านที่เกิดใน ราศีเมษช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับเพราะว่าดาวอังคารย้ายจากราศีกุมมาในวันเมื่อวันที่ 16 มิถุนายนจะอยู่ในตำแหน่งนี้อีก1เดือนนะครับอีก1เดือนฉะนั้นทั้งเดือนราศีกรกฎนะครับในเดือนกรกฎ ในเดือนกรกฎาคมทั้งเดือนนะครับก็ต้องมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับระวังเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับท่านที่เกิดในราศีเมษนะครับ เดือนต่อไปครับ เดือนต่อไปคือ ราศีพฤษภเป็นราศีของกระดุมพระตนุกระดุมพระ กระดุมพระในที่นี้หมายถึงว่าการเงินการทองโชคลาภ ในช่วงเดือนกรกฎาคมท่านอาจจะมีการเงินการทอง โชคลาภการเงินการทองส่งผลให้ท่านมีโชคมีลาภจากการเงินการทองดีแต่ว่าปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับปัญหาเรื่องสุขภาพท่านอาจจะมีโชคลาภดีการเงินการทองดีแต่เก็บไข้ได้ป่วยก็หยุดจะสลับข้างกันนะครับสุขภาพไม่ดีการเงินการทองดีหน้าที่การงานดี ทุกสิ่งทุกอย่างจะส่งผลดีนะครับแต่ปัญหาเรื่องสุขภาพแค่นั้นนะครับ ก็ต้องระวังรักษาสุขภาพของตัวท่านเองด้วยนะครับสำหรับท่านสมาชิกที่เกิดในราศีเมษนะครับกระดุมพระหมายถึงว่าการเงินการทองสภาพคล่องการติดต่อการเจรจาทั้งหลายในช่วงนี้ราบรื่นดีที่สุดนะครับเดือนกรกฎาคมนะครับดีที่สุดนะครับท่านที่เกิดในราศีเมษนะครับเรือนต่อไปครับตนุกระดุมพระสัชชะพันธุปุตตะอาลิปัตตนิ ปัตตนิหมายถึงว่าคู่หุ้นส่วนคู่หุ้นส่วนคู่สามีคู่ภรรยาถ้าพูดถึงคู่หุ้นส่วนในที่นี้ ดาวการทำธุรกิจลงทุนร่วมหุ้นอะไรก็ตามในช่วงเดือนกรกฎาคมจะส่งผลให้ท่านได้โชคได้ลาภจากการเงินการทองธุรกิจหน้าที่การงานที่ทำอยู่นะครับ ดาวคู่หุ้นส่วนเป็นถึงดาวศุกร์ครับดาวศุกร์ก็คืออยู่ในขุมทรัพย์นะครับขุมทรัพย์ฉะนั้นการเงินการทองช่วงนี้ดีมากที่สุดครับ ประกอบทำการที่อะไรก็ราบรื่นส่งผลทำธุรกิจการค้าการขายจะส่งผลดีอสังหาริมทรัพย์ก็ดีนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับพอดาวส่งผลดีนะครับส่วนชีวิตความรักก็ราบรื่นสดใสนะครับคนเราถ้า เรื่องการประกอบอาชีพการงานดีการเงินก็ส่งผลดีชีวิตความรักก็ราบรื่นแม้แต่คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ไม่มีเรื่องกระทบกระทั่งจิตใจกันนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ เดือนต่อไปครับปัตตนิมรณะสุภกรรมะหน้าที่การงานหน้าที่การงานดาวเสาร์ตกกรรมะหน้าที่การงานถือว่า งานโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามานะครับในงานใหญ่ๆเข้ามาส่งผลให้ท่านได้ รับเงินก้อนโตในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับท่านที่เกิดในราศีเมษนะครับแม้แต่การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภส่งผลอิทธิพลให้ท่านได้รับโชครับลาภในช่วงเดือน กรกฎาคมนะครับสำหรับท่านที่เกิดใน ราศี เมษนะครับเดือนต่อไปครับกัมมะลาภะโชคลาภ ดาวโชคลาภดาวการเงินการทองโชคลาภดาวโชคลาภอยู่ในตำแหน่ง ดาวโชคลาภดาวเจ้าเรือนดาวเจ้าเรือนโชคลาภก็คือดาวเสาร์และดาวราหูดาวเสาร์ตกกัมมะโชคลาภเกี่ยวกับหน้าที่การงานโชคลาภเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลการเงินการเงินการทองขุมทรัพย์ถือว่าเป็นส่งผลดีมากนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับโชคลาภก็คือดาวราหูอยู่ในตำแหน่งของสหัชชะคือว่าซึ่งมีดาว เกาะกลุ่มกันอยู่ และก็คือดาวอาทิตย์และดาวราหูเกาะกลุ่มอยู่ถ้าท่านเป็นนักเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ เกี่ยวเนื่องกับเลขกลุ่มนี้แหละครับเลขกลุ่มนี้โชคลาภจะเป็น5775นะครับโชค5775หรือจะเป็น1881นะครับ1881ก็ยังส่งผลดีครับนี่คือนี่เลขมงคลสำหรับสมาชิกที่เกิดในราศีเมษนะครับราศีเมษถ้าผมวิเคราะห์วิจารณ์อยู่ในช่วงเดือนมิถุนายนถ้าในวันที่16มิถุนายนเลขมงคลโชคลาภสำหรับวันที่16มิถุนายนนะครับมิถุนายน ดวงดาวที่โคจรดาวจันทร์สถิตอยู่นะครับโชคลาภการเงินการทองมีนะครับสำหรับท่านสมาชิกดาวโชคลาภดาว7557นะครับดวงหนึ่งดาวโชคลาภอีกดวงหนึ่งคือดาวราหูมาอยู่ใน ราศีของดาวพุธก็ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเลข418นะครับ418 841อยู่ในเกณฑ์นี้นะครับถ้าสมาชิกที่เกิดในราศีเมษนะครับเพราะว่าวันที่16นี่วันที่16มิถุนายนดวงของท่านดาวจันทร์โคจรอยู่ในตำแหน่งทับลัคนาเกิดมีโชคมีลาภเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภสลากกินแบ่งรัฐบาลมีโอกาสที่จะถูกนะครับดาวศุกร์ยังโคจรดีขุมทรัพย์ดีอยู่ครับเลขเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็คือดาวโชคลาภคือดาวราหูดาวการพนันคือดาวราหูจะเกี่ยวเนื่องกับเลข1เลข4เลข4เลข1เลข8ท่านจะมีโชคมีลาภเกี่ยวกับตัวนี้นะครับก็ให้สมาชิก ถ้าท่านชอบแนวทางเสี่ยงโชคนะครับถ้าท่านไม่ชอบทางเสี่ยงโชคถ้าเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานท่านจะมีโชคลาภเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะครับสำหรับท่านที่เกิดในราศีเมษนะครับ มาดูทักษะวันเกิดประกอบครับ ทักษะวันเกิดประกอบ ไล่ตั้งแต่คนที่เกิดวันอาทิตย์ครับคนที่ไหนจะมีโชคมีลาภมากนะครับผมจะวิเคราะห์ให้ดูนะครับ ไล่ตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ราศีเมษนะครับอาทิตย์เป็นบริวาร บริวารเป็นอาทิตย์ ดาวบริวารตกสหัชชะก็ถือว่าดาวอาทิตย์ส่งผลดีนะครับส่งผลดีเกี่ยวกับโชคลาภนะครับเกี่ยวกับโชคลาภส่งผลดี บริวารนะครับอยู่ในเกาะกลุ่มกับราหูคือเลข8นะครับ1กับ8อยู่ในกลุ่มนี้ถือว่าส่งผลดีนะครับบริวารอายุสุขภาพอายุ ในช่วงวันที่1ที่2ที่3กรกฎาคมก็สุขภาพอาจจะไม่ดีครับดาวจันทร์เสียครับดาวจันทร์เสียในที่สุขภาพ เจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นปวดหัวตอนร้อนไข้หวัดแค่นั้นนะครับ1วันที่1วันที่2แค่นั้นครับวันอายุเดชดาวเดชก็เสียครับดาวเดชดาวอังคารนี่ดาวเสียครับถูกใส่ร้ายป้ายสีหาเรื่องต้องระวังด้วยครับ วันอายุเดชสีดาวสีคือดาว สีคือดาวพุธสีตกคุมทรัพย์ถือว่าราบรื่นดีครับการเงินการทองจะ ช่วงเดือนกรกฎาคมถือว่าดีครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานก็ส่งผลดีครับไม่มีปัญหาครับอุตสาหะมนตรี ดาวมนตรีดาวราหูเป็นดาวมนตรีกาลีดาวมนตรีคือดาวราหูส่งผลดีเพื่อนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูล ดาวกาลกินีคือดาวศุกร์กาลกินีคือดาวศุกร์การเงินการทอง ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ได้เงินมากนะครับได้เงินมากก็เสียมากใช้จ่ายมากนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมครับเพราะว่าดวงของท่านเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะการจับจ่ายใช้สอยก็ถือว่าใช้มากพอสมควรนะครับได้มากจ่ายมากนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันต่อไปครับวันจันทร์ครับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันจันทร์ราศีเมษเลยครับจันทร์เป็นบริวารจันทร์บริวารตกมรณะครับฉะนั้นช่วงนี้ไม่ดีครับจันทร์บริวารตกมรณะวันที่1วันที่2กรกฎาคมไม่สู้จะดีเท่าที่ควรนะครับ จันทร์บริวารตกมรณะอาจจะเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองนะครับในช่วงวันที่1ที่2กรกฎาคมครับวันอายุสุขภาพก็มีปัญหาครับมีสุขภาพมีปัญหาอายุเสียครับอายุเสียระวังปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยนะครับ ระวังปัญหาเรื่องสุขภาพตัวของท่านเองตกมรณะเจ็บเก็บไข้ได้ป่วยนะครับในวันที่1ที่2ที่3กรกฎาคมต้องรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีครับ วันอายุเดชดาวเดชดีครับสีดีมูละดีอุตสาหะดีมนตรีดีมนตรีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลหนึ่งนะเรื่องการเงินการทองส่งผลดีครับ ดาวกาลกินีคือดาวอาทิตย์กาลกินีตกในตำแหน่งของดาว สหัชชะก็ไม่สู้จะดีครับอาจจะมีเพื่อนฝูง คอยเบียดเบียนนะครับคอยพึ่งพาอาศัยช่วงดวงชะตาชีวิตของท่านอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับอาจจะเป็นส่งท่านอาจจะเป็น อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนมากกว่านะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับวันต่อไปครับคือวันอังคารอังคารเป็นบริวารบริวารเป็นวินาศไม่สู้ดีครับวันอายุสุขภาพดีเดชดีสีดีนะครับตำแหน่งที่การงานส่งผลดีนะครับดาวเดชดาวสีตกกรรมมาถือว่าปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่การงานไปในทางที่ดีขึ้นนะครับช่วงเดือนกรกฎาคมครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรีกาลีไม่มีผลนะครับท่านที่เกิดในวันอังคารก็ถือว่าส่งผลดีเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมอาจมีการปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานขยับตำแหน่งขึ้นไปเป็นระดับหัวหน้าระดับ สูงที่สุดนะครับในช่วงเดือน กรกฎาคมนะครับท่านที่เกิดในวันอังคารครับวันต่อไปครับวันพุธกลางวันครับ พุธกลางวันพุธเป็นบริวารครับบริวารตกขุมทรัพย์ถือว่าดีครับบริวารอายุดีครับเดชดีสีดี มูละอุตสาหะมนตรีกาลี มนตรีกาลีท่านที่เกิดพุธกลางวันคือว่าราบรื่นดีครับบริวารอายุเดชสีดาวสีดาวราหูเป็นดาวพนันตกเป็นดาวสีส่งผลสำเร็จเรื่องโชคลาภการเงินการทองนะครับ เรื่องโชคลาภ สำหรับท่านที่เกิดใน วันพุธกลางวันนะครับดาวสีดีมีโชคลาภนะครับมีโชคมีลาภการเงินการทองดีครับ ดาวสีบริวารอายุบริวารอายุเดชสีมูละ อุตสาหะหน้าที่การงานก็ส่งผลดีมนตรีดาวจันทร์เป็นมนตรีก็เสียครับไม่ค่อยสู้จะดีเท่าที่ควรช่วงวันที่1ที่2ครับกาลิกนีไม่มีครับดาวกาลีส่งผลอิทธิพล ไม่ส่งผลให้ท่านได้ เสียหายอะไรนะครับในช่วงเดือน กรกฎาคมนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธโชคลาภดีที่สุดนะครับวันพุธนะครับวันหนึ่งครับวันพุธบริวารอายุเดชสีดาวสีการพนันดีนะครับการพนันดีเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็1881นะครับ1881ประกอบด้วยวันเกิดของท่านนะครับคือวันพุธหมายถึงเลข4ครับ หมายถึงเลข4วันพุธของท่านนะก็ส่งผลดีในทางที่ดีครับวันอายุเดชสี มูละนะดาวพุธอยู่ในกลุ่มของดาว6ดาวเสาร์ศุกร์ก็ส่งผลให้ท่านรับโชครับลาภจากตัวเลขมงคลนะครับท่านที่เกิดในวันพุธราศีเมษนะครับ วันต่อไปครับคือวันเสาร์นะครับวันเสาร์เสาร์เป็นบริวารบริวารก็ส่งบริวารอายุดีครับเดชดีสีดี มูละ อุตสาหะ มนตรี กาลี คนที่เกิดในวันเสาร์วันอายุเดชสีการเงินการทองดีนะครับการเงินการทองดีมีโชคมีลาภดีครับหน้าที่การงานดีแต่ว่าการเงินการทองสภาพคล่องดาวกาลีดาวพุธเนี่ยเป็น ดาวพุธกับดาวศุกร์เกาะกลุ่มอยู่ดาวกาลีกับดาวการเงินการทองมันเบียนกันอยู่ฉะนั้นรักษาสมบัติไม่อยู่นะครับมีมากใช้มากนะครับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับ มีมากใช้มาก มีการเที่ยวดื่มกินตามอารมณ์ของตนเองนะครับในช่วงกรกฎาคมครับเพราะว่าคนที่เกิดวันเสาร์มักจะทำตามใจตนเองมากกว่านะครับก็ต้องระวัง save ตนเองด้วยนะครับท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ วันต่อไปครับวันต่อไปวันพฤหัสนะครับพฤหัสบริวาร อายุ เดชสีมูละอุตสาหะ มนตรีกาลี คนที่เกิดในวันพฤหัส ถ้าพูดถึงสุขภาพก็ถือว่าดีครับวานอายุดีนะครับเดชดีนะครับ สีส่งผลดีส่งเสริมความสำเร็จโชคลาภการเงินการทองดีครับวานอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานไม่สู้จะดีครับอุตสาหะ มูละอุตสาหะมนตรีกาลีดาวกาลกินีคือดาวเสาร์ทับดาว พฤหัสอยู่หน้าที่การงานมีการ มีช่วงเดือนกรกฎาคมมีการปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานโยกย้าย ที่อยู่ที่อาศัยโยกย้ายหน้าที่การงานนะครับอาจจะเป็นคนช่วง ดวงชะตาชีวิตของท่านกรกฎาคมคนที่เกิดในวันพฤหัสอาจจะเกิดความเบื่อหน่ายท้อแท้เกี่ยวกับหน้าที่การงานที่ทำอยู่อยากจะหนีอยากจะไปอยากจะออกนะครับช่วงเดือนกรกฎาคมก็ต้อง ป้องกันตัวเองไว้ก่อนครับการดำเนินชีวิตด้วยการประกอบมีอาชีพการงานทำก็ถือว่าให้เรามีความสุขในชีวิตในครอบครัวนะครับต้องระวังนะครับต้องท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะครับวันพฤหัสวันต่อไปครับคือพุธกลางคืนครับบริวารดีนะครับอายุดีสุขภาพดีเดชดีนะครับดาวเดชคือดาวอาทิตย์ได้เกียรติยศตำแหน่งที่การงานวันอายุเดชสี มูละอุตสาหะมนตรีกาลีคนที่เกิดวันพุธ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนี้ก็เช่นเดียวครับวันอายุเดชสี มูละอุตสาหะมนตรีกาลีคนที่เกิดพุธกลางคืนนี้ก็กับวันพฤหัสนี้ชะตากรรมเดียวกันนะครับเช่นเดียวกันครับจะถูก ผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าถูกคนใส่ร้ายป้ายสีหาเรื่องกลั่นแกล้งเกี่ยวกับตำแหน่งที่การงานมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่การงานไม่สู้จะดีในช่วง เดือนกรกฎาคมนะครับคนที่เกิดวันพฤหัสหนึ่งละวันพุธกลางคืนหนึ่งละนะครับอาจจะไม่ดีครับก็ประคับประคองตัวเองไว้นะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับมันจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ถ้าเกิดเรารุ่มร้อนอารมณ์ไปตามสภาวะเหตุการณ์นั้นก็จะทำให้เรามัน อาจจะหวั่นไหวไปตามกระแสนะครับสงบนิ่งปัญหาก็ไม่เกิดนะครับ เพราะว่า ในช่วงเดือนกรกฎาคมอาจจะมีปัญหาทำให้ท่านรุ่มร้อนที่อยู่ที่อาศัยร้อน ที่ทำงานทำการนะครับอาจจะมีปัญหานะครับ ต้อง ประคับประคองตัวเองไว้ป้องกันตัวเองไว้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปนะครับวันต่อไปครับคือวันศุกร์นะครับศุกร์เป็นบริวารอายุ เดชสี มูลอุตสาหะมนตรีกาลี คนที่เกิดพุธ วันคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับ เกิดในวันศุกร์นะครับบริวารอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรีคนที่เกิดในวันศุกร์ก็ถือว่าส่งผลดีครับ ว่าดาวที่ส่งผลไม่ดี ก็คือดาวเรือนเมราศีเมถุนดาวสัจจะตนุกรุมพระสัจจะนะครับดาวสัจจะเป็นกาลกินีราหูเป็นกาลกินีระวังถูกเพื่อนต้มโกงทรยศหักหลังใส่ร้ายป้ายสีหาเรื่องนะครับมีปัญหานะครับ ท่านอนุเคราะห์สงเคราะห์ใครก็ตามนะครับ ก็มีปัญหานะครับ ก็อย่าเอาตัวของท่านเองไปพัวพันเกี่ยว สิทธิสัญญาอะไรก็ตามนะครับจดเอกสารอะไรก็ตามก็ต้องระวังด้วยนะครับ ในท่านที่เกิดในวันศุกร์นะครับ เพื่อนเป็นกาลีเพื่อนเบียดเบียนเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองเสียชื่อเสียงนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ ป้องกันไว้ก่อนนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมถ้าผ่านเดือนกรกฎาไปแล้วอาจจะ ส่งผลในทางที่ดีขึ้นนะครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับนี่คือข้อมูล การวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตสำหรับท่านที่เกิดในราศีเมษ ทั้ง 8 วันนะครับทั้ง 8 วันและ ดวงชะตาทั้ง 12 จักรราศีนะครับ ผมวิเคราะห์ให้เป็นแนวทางการดำเนินชีวิตนะครับ ส่วนดวงวันไหนที่ดีที่สุดเกี่ยวกับโชคกับลาภก็คือคนที่เกิดในวันพุธกลางวันครับ พุธกลางวันส่งผลสนับสนุนดีมากกว่านะครับ 99% นะครับมีโชคมีลาภการเงินการทองสภาพคล่องในช่วงเดือนกรกฎาคมดีที่สุดนะครับถ้าเกี่ยวกับเลขมงคลนำโชคเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภตั้งแต่งวดวันที่ 16 มิถุนายนเป็นต้นไปท่านก็ควรเสี่ยงลอตเตอรี่อยู่ในเกณฑ์ของดาวโชคลาภคือเลข1กับเลข8นะครับอีกเลขหนึ่งคือเลขดาวพุธวันเกิดของท่านคือเลข4นะครับคู่กับเลข6นะครับในวันที่1 16มิถุนายนและวันที่1กรกฎาคมก็เสี่ยงเลขมงคลไว้นะครับ มี1มี8มี4มี6คือจับคู่กันอยู่ในนี้อาจจะมีโชคลาภซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนี่คือข้อมูล แนวทาง วิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตสำหรับสมาชิกที่เกิดในราศีเมษผมก็วิเคราะห์ให้ท่านเพื่อเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตในช่วงเดือนกรกฎาคมจะดีมากหรือไม่ดีก็ในช่วงดวงชะตาชีวิตก็ยอมรับชะตากรรมนะครับบางครั้งบางที คนเราดวงชะตาเป็น ไปในทางแบบนี้อาจจะมีอยู่ช่วง ไม่ดีอยู่เป็นสักระยะนะครับประมาณสัก1เดือนอาจจะส่งผลดีเข้ามานะครับ หรือบางคนดวงชะตาพิษดาวเคราะห์ใหญ่ ดาวบาปเคราะห์ดวงใหญ่ทับลัคนาเกิดอาจจะส่งผลดีระยะยาวนะครับถ้าดาวบาปเคราะห์ ไม่ดวงใหญ่แค่ระยะช่วงเดือน หนึ่งก็ผ่านไปนะครับคนเรามี ทั้งสุขทั้งทุกข์นะครับทุกคนคละเข้ากันไปครับจะสุขตลอดก็เป็นไปไม่ได้ครับจะทุกข์ตลอดชีวิตก็เป็นไปไม่ได้ครับแต่คนเราจะอยู่ได้ด้วยการประกอบอาชีพหน้าที่การงานถ้าคนเราทำการสิ่งใดแล้วก็มุ่งมั่นขวนขวายในสิ่งนั้นก็จะมีความสำเร็จความโชคดีในชีวิตตลอดไปนะครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมมาตามดวงชอบแนวทางการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตที่ผมได้วิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิต ให้ท่านที่เกิดในราศีเมษทั้ง8วันได้ดูเพื่อเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตก็ ฝากด้วยนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งคอยรับข้อมูลที่ผมจะอัปโหลดคลิป ลงให้ท่านสมาชิกได้ติดตามรับชมการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตกันอีกใน ราศีต่อไปและเดือนต่อๆไปครับขอให้สมาชิกมาตามดวงทุกท่านทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ รักษาตนเองให้มีสุขภาพแข็งแรง ประกอบอาชีพการงานใดก็ให้มีความสำเร็จความโชคดี เงินทองไหลมาเทมาทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ